สวัสดีทุกคนนะครับ <laughs> ตอนแรกตกใจเลยนะผมแบบลงคลิปไปใช่เมื่อวาน วันนี้ตื่นมาตกใจเลยอยู่ดีมันเด้งกันพรวดพลาดพรวดพลาดเลยแบบแจ้งเตือนนะโอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> ตกใจหมดเลย ครับ แล้วก็โหอยู่ดียอด sub ร้อยสิบสามเลย ขอบคุณนะโห ขอบคุณทุกคนจริงนะครับ โดยเฉพาะอันนี้ครับ ช่องนี้เลย <laughs> ช่องนี้เลยโปรโมทให้ขอบคุณมากครับ อืม ก็คือแบบตื่นมา <laughs> ตอบแทบไม่หวัดไม่ไหว ตกใจเลยทำไมเยอะขนาดนี้ เออ ครับ ก็หลังจากที่ผมลงใบสปริงนะครับ ตอนที่หนึ่งไปก็ เสียงตอบรับค่อนข้างดีเลยนะฮะ ก็มีกระตุกกันบ้างนะ <laughs> วันภาคเที่ยงคืนอ่ะ อันนี้ อันนี้ผมแปลนี่เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ผมอ่านตอนเที่ยงคืนจริงๆนะ คือมันเสียงดังไม่ได้ ข้างห้องเดี๋ยวข้างห้องเอาปืนลูกซองมายิงผม ผมก็เลยกะ ว่า จะแปลตอนเอ้ยจะอ่านตอนที่สองต่อดีไหม ตอนนี้มีคนติดต่อสนใจเรื่องภาคนะครับ ก็ดีใจมากในเพจนะฮะ อืม ผมเลยคิดว่าตอนที่สองจะทำต่อดีไหม เพราะเรื่องนี้มันติดเรท ตอนที่สองนี่ติดเรทแบบเต็มๆเลยนะผม ก็เลยคิดว่าถ้าจะลงอ่ะ ผมก็ต้องเซ็นเซอร์อ่ะ เพราะมัน เรทจริงๆ อืม แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาบ่น <laughs> วันนี้ผมไม่ได้มาบ่นนะ ตอนที่สองผมคิดอยู่จะทำไหม ผมก็เลยมาคั่นเวลาด้วยกัน นี่ดีกว่า ผมจะมาสอนการคลีนนะครับ สอนการคลีนมังงะ แบบเบื้องต้นแบบที่ผมทำเนาะ ผมก็เตรียมเรื่องมาแล้ว อ่า นี่ ตอนที่แปลแปลไปแล้ว นี่ตอนที่เก้า เดี๋ยวผมมาคลีนสดแปลสดให้ดูเลยเนาะ ก็เป็นสอนไปในตัว อ่ะ อย่างตอนแรกนะครับ อ่า มันจะมาอย่างนี้ ตอนนี้ผมเอาจากอิงมานะครับ ผมแปลจากอิง เนื่องจากญี่ปุ่นผมแปล ผมแปลญี่ปุ่น มัน <laughs> ผมรู้ศัพท์ไม่เยอะอะ ผมเลยไม่กล้าแปลญี่ปุ่นแบบดิบๆไปเลย กลัวมันจะแปลผิด ผมเลยรอ รออิง เรื่องไบสปริงก็เหมือนกันนะครับ จริงๆตอนเนี้ยของญี่ปุ่นไปสิบตอนแล้ว แต่ทางอิงเขายังติดธุระอยู่นะครับ คนแปลยังไม่ได้แปลต่อ ผมก็เลยรอดีกว่า ไม่อยากแปลญี่ปุ่น เดี๋ยวผิด โอเคมาเริ่ม ครับ สิ่งที่ผมจะสอนก็คือการคลีนนะฮะ อย่างแรกก็นี่ครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ผม <laughs> ผมจำชื่อมันไม่ได้ อันนี้ นี่ครับ ผมจะใช้แถบขาวนะครับ อันเนี้ยคลีนง่าย ผมจะแถบขาวทับไปเลย ทับไปเลย chapter เก้าผมไม่ ผมไม่แปลแล้วกัน ตอนแรกผมแปลแหละ แต่แปลมาไม่แปลดีกว่า พอคลีนทับมันจะได้หน้าขาวแบบนี้ครับ มันจะขึ้นเป็น layer ข้างๆ โอเค ต่อไปคือการแปลนะครับ คือการใส่คำเข้าไป การใส่คำนะครับ ผมจะนี่ ผมจะใช้จากช่องนะครับ คลับมังงะ ได้ช่องจาก ลิงก์เว็บคลับมังงะ ครับ ผมจะดูตรงนี้เทียบแล้วก็แปลตาม อ่ะอย่างเช่นตอนที่ เก้า A high school boy wants to go my to my house. I've never been this nervous. ก็จะแปลได้ประมาณว่า หนุ่มมปลายต้องการที่จะมาบ้านของฉัน ฉันไม่เคยกังวลเรื่องนี้เลย ครับ แล้วก็จะแปลเลยนะครับ เราก็ใช้ text นะครับ อ่ะพิมพ์ไปเลยว่าอะไรนะ หนุ่มมเฮ้ย กดผิด <laughs> กดผิดอ้าวอะไรวะเนี่ย อ่ามอจุดอยู่ไหนวะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็จัด layout จะมาบ้านของฉัน ฉันไม่เคยกังวล โอเค แล้วก็จัด layout ให้สวย กะขอบดีๆ นะครับ เสร็จแล้วครับหน้าหนึ่ง <laughs> แค่นี้ แล้วก็เซฟครับ การเซฟนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้เนาะ คือหลายคนอาจจะเซฟแบบนี้นะครับ แบบกด save as อะไรอย่างเงี้ยไปเลย แต่ผมผมไม่ใช้แบบนั้นอะของผม Photoshop ผมจะใช้เป็น Control Alternate Shift S มันจะเป็นการเซฟภาพเนี่ยครับ ไฟล์ JPEG แบบคุณภาพ Maximum Quality ร้อยหนึ่งมันจะชัดนะฮะ ผมเซฟเป็นแบบนี้แทน หลายๆคนอาจจะไม่ได้เซฟแบบผมนะก็ไม่เป็นไร โอเค ผมก็เซฟเซฟทับไปเลย โอเค เซฟเข้าไป แล้วก็หน้าต่อไป หน้าต่อไปมันจะมีบางช่วงอ่าอันนี้ อันนี้ยังไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะให้ดูบางอย่างนะครับ ผมมาเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ ผมจะลองทำให้ดู เอ่อ อ่า อย่างเช่น ตรงนี้ ตรงนี้ เจอแล้ว นี่ สังเกตไหมครับ หลายๆคนแบบอาจจะทำแบบนี้นะ หลายๆคนแบบที่ยังทำไม่เป็น อาจจะทับขาวอย่างนี้ไปเลย ซึ่งมันดูไม่เนียน จริงๆผมก็ทำแหละ บางอันผมก็ทำ คือที่ผมทำเพราะผมไม่มีเวลาคลีนอะผมไม่มีเวลาจะมาคลีนแบบละเอียด ผมเลยใช้แบบนี้ไปแทน เพื่อแบบให้มันเสร็จไวๆ เพราะผมต้องทำ final ด้วย ผมยังติดทำ final มหาลัยอยู่เลยนะ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ ก็อู้ไป <laughs> อู้มาทำอันนี้ อ่าครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าทำยังไงให้มันดูเนียน นี่ครับ clone stamp ใช้ตัว clone stamp นะครับ เอาแบบที่มันไม่มีสี่เหลี่ยมๆตรงแปรงนะ clone stamp ขยายครับ ก็ขยาย อ่า คีย์ลัดการขยายนะครับ กด alternate คลิกขวา ค้าง มันจะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ซ้ายขวา มันจะเป็นขยายแบบคีย์ลัด เราไม่ต้องไปกดคลิกขวาอย่างนี้ เนี่ยเราไม่ต้องมาทำอย่างนี้ เราอย่างนี้ได้เลย มันจะดูง่ายกว่า ครับ วิธีการทำครับ กด alternate ค้างนะครับ และคลิกตรงตำแหน่งที่เราจะก๊อป clone stamp มันจะเหมือนเป็นการก๊อปวางครับ ก็คือเลือกจุดหนึ่งอันอันนี้คือเลือกแล้วนะ alternate ค้าง คลิกซ้ายคือเลือก เราจะได้แบบนี้ มันจะเป็นการก๊อปส่วนหนึ่งไปแปะอีกส่วนหนึ่ง อ่า แล้วเราก็มาแปะ คลิกเข้าไปเลย แอเนียนและเนียนและเออ เนี่ย โอเคได้ละ แล้วก็ใส่เข้าไป มันจะกินส่วนอื่นมาด้วยเราต้องระวังนะฮะ อย่างเช่นอันเนี้ยมันกินโผล่เข้ามา เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำ การใช้ clone stamp ต้องใจเย็นนะครับ ค่อยๆทำอย่าไปรีบ เพราะถ้าเกิดรีบมันจะเสียนะครับ ต้องค่อยๆทำไปทีละขั้น มันจะช้าหน่อยครับ แต่มันจะสวยกว่า มันจะเนียน อันนี้ผม <laughs> ผมจริงๆผมไม่ได้สอนใครเลยเนี่ย อันนี้ผมมาลองทำดู อ่า แล้วเราตรงเนี้ย ถ้ามันทำอย่างนี้ได้ก็ทำไปเลย แปะขาวทับไปเลย กะดีๆ แล้วก็วางเข้าไป อ่า มันจะดูดีกว่า clone stamp บางที การใช้ clone stamp ก็ต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้า ผิด <laughs> โอ้ย เอ้ย การใช้ clone stamp ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นมันจะกินส่วนแบบ มันจะเอาส่วนอีกส่วนหนึ่งมาด้วยแล้วมันจะดูเละ อย่างเช่น clone stamp อ๋อแล้วก็อันนี้เป็นสำหรับคนที่กด clone stamp นะครับ ใช้ถ้าใช้แบบผมนะใช้สี่เหลี่ยมทับเป็นผมอะแล้วพอมา clone stamp ทำไมมันกดไม่ได้ครับ ก็มาดูที่ layer นะครับ เราเลือก layer ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้อยู่อ๋อไม่ใช่กดผิด อ่านี่ เรามาเลือกสี่เหลี่ยมตัวนี้อยู่ มันเลยกดไม่ได้ เพราะที่ที่เราจะทำคือตรงส่วน background layer ตรงพื้นหลัก เราต้องคลิกที่พื้นหลักนะครับ ทุกครั้งสังเกตดีๆว่าเราเลือกพื้นหลัก background อยู่หรือเปล่า แล้วเราก็ทำไปเอ่อตัวสี่เหลี่ยมนี้มันมันกินอยู่ ตัวไหนวะเนี่ย เอ้า ตัวไหนวะ อ๋อ ตัวนี้ โอเค โอเค ประมาณนี้ครับ ข้อควรระวังนะครับ ตอนการใช้ clone stamp อย่างเช่นเรา mark mark ไป mark มา มันมันเลยมาอย่างเงี้ย ต้องระวังให้ดี อันนี้ก็สอนนะครับ การใช้ clone stamp ตรงนี้ก็เช่นกันครับ จริงๆ ตรงนี้มันทับขาวได้ก็ทับไปเลย ไม่เป็นไร มันโอเคกว่าที่จะใช้ clone stamp เห็นไหม มันจะดูดี แล้วก็ระบายไป เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้นะฮะ ตรงส่วนนี้ก็ทับขาวได้ก็ทับไปเลย บางจุดที่ผมไม่ได้แปล ไอ้ที่มันเป็นคำอุทานอะไรพวกนี้ที่มันขึ้นตรงประมาณเนี้ย ที่ผมไม่ได้แปลก็ ไม่มีเวลาคลีน <laughs> จริงๆไม่มีเวลาคลีนจริงๆ ผมก็รีบทำให้เสร็จนะฮะ ตอนนี้ก็ อันนี้ผม spoil เลยแล้วกัน เอโรโกะมาสิบตอนแล้ว ตอนนี้ผมโหลดไปแค่ตอน อ่า save ไฟล์ไว้ที่ตอนที่เก้า เดี๋ยวผมแปล วันนี้เดี๋ยวผมแปลเลย เดี๋ยวผมแปลเรื่องนี้เสร็จเลย ก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วอะผมแค่นี้จริงๆอะ อืม เดี๋ยวคิดก่อน มีอะไรสอนไหม เอ เดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรจะสอนต่อไหมนะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง อืม trick เหรอ เรื่อง trick คือ trick ที่ผมสอนก็มีแค่นี้ที่ผมทำนะ เรื่องการคลีนมังงะ มันมีแค่นี้จริงๆ มันจริงๆมันไม่ยากอะหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้ Photoshop แต่ผมแนะนำให้ใช้ Photoshop นะ มันง่ายกว่า มันง่ายกว่าเยอะอะในการทำ Photoshop ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว สงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับใต้คลิป เดี๋ยวผมมาตอบให้ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ตามตกใจจริงๆนะเนี่ย คือ ตื่นแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> เด้งกันพูดพลาดพูดพลาดเลย เนี่ยแล้วเพิ่งโหนับ new subscribe ขอบคุณครับ อืมไหนรีดิ สองร้อยสี่คน ตกใจจริงๆอะอะไรอะ <laughs> คือมันตกใจจริงๆอะตื่นมาอะไรวะเนี่ยเด้งกันพูดพลาดพูดพลาด คอมเมนต์พุ่งกระจายเลย ขอบคุณช่องนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ช่องนี้คุณภาพนะฮะ อ่านมังงะลื่นจริงครับ ผมก็ไปนั่งอ่านติดตามอยู่ จริงๆผมไม่ได้ใช้ Account นี้ในการตามเขานะ แต่อันนี้ผมเพิ่งมาติดตามให้ จริงๆผมใช้ Account หลัก Account ที่ผมแบบเรื่อยเปื่อยอะ <laughs> โอ้โห เอา อ่า ไอโลโกผมมาอ่านแล้ว ขอบคุณจริงๆครับ โปรโมทให้ด้วย ดีครับ ดี ช่องนี้ดี ช่องนี้ดี ผมแนะนำเลย กดไลค์ให้เลยอะ กดไลค์ กด กดไปแล้ว <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้ว สงสัยตรงไหนถามใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบให้ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตาม ก็เรื่องต่อไปเป็นอะไร ก็เป็นใบสปริงเนี่ยแหละ ใบสปริงตอนที่สองเนี่ยแหละครับ แต่ก็อาจจะช้านิดนึง เพราะ ตอนนี้ผม โหลดโปรแกรมพากย์เรียบร้อยแล้ว ตัดเสียงอะไร ยังไม่ได้ตัดเท่าไหร่ ตอนนี้มีคนพากย์ผู้หญิงให้แล้ว ผมกำลังคิดอยู่ว่าตัวละครอื่นเนี่ย ผมจะพากย์คนเดียวเลยไหม แล้วใช้ดัดเสียงแบบแก้เสียงเอา ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ที่ติดตาม ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ